สวัสดีครับทุกท่าน ที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ก็แวะมาดูดอกไม้นะ ทางขึ้น เขาใหญ่นะครับเนี่ยกมเก้านะ ทางแยกกมเก้าซ้ายมือนะมาจากเขาใหญ่นะครับ เป็นร้านอยู่ซ้ายมืออยู่ ก็ ริมริมถนนแล้วครับ นะ มาดูดอกไม้สวยเลย เนี่ยจัดไว้จัดงานเนี่ยซูมงาน ออกงานนะ สวยฮะ ท่านใดก็ อยากจัดงานอะไรก็แวะมาชมนะงานตรงงานแต่งเองงานแต่งก็ใช้ดอกไม้สดหรือเปล่า <laughs> งานอะไรใช้ดอกไม้แบบพวกนี้นะ เออเนี่ย งานแต่ง เปิด เปิดห้างเปิดร้าน เนี่ย เยอะฮะ ไม้หลากหลาย นะครับ หญ้าเทียมก็มีเนี่ย หญ้าเทียม หญ้าเทียมเยอะแยะ ไว้ขายหรือเขาไว้จัดงานเนี่ย อันนี้ไม้จริงทาสีเอาวะ เออไม้จริงนะพ่นสีเอาฮะ เนี่ยดูงานพวกอ่าขายสตงบสตรอเบอรี่อะไรจะมีพวกนี้ไปปัก เยอะเลยฮะ อ่าอันนี้ไม้ไม้ไม้ดอก อ่าแวะพาแวะมาดู สิ่งสวยงามนะฮะ จะเอาอะไรมีหมดนะ ใครชอบความสวยความงามก็ แวะมาชมได้เลยนะ นี่ครับ นะฮะ สวยฮะ อืม สวยงามมีแต่ของสวยงามนะฮะ นะ
นะเรา พี่ชมดูก่อนนะคะ ชมดูก่อนเลยค่ะ
สีสวยสดนะ
แค่ต้นไหนไหมคะ
กระถางก็มีหลายรูปแบบนะครับ ชุดจัด นะ จัดงาน หลากหลายนะฮะ กระถางมีทุกทรงนะ เป็นสแตนเลสก็มีนะ โอ้ อลันตานะ เป็นดอกไม้ผ้านะฮะ ไม่มีเหี่ยว ไม่ต้องรดน้ำฮะ นี่ อันนี้เป็น นี่ ดอกกันเกา <laughs> กันเกา <laughs> มีนกด้วย มีนกจับอยู่ด้วยเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย นะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามในช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอ่ออันนี้ด้วยค่ะ